มาเอาได้มานี่ มานี่ มามามา มาเอาไป น้ำใส่อันนี้เลยค่ะ มาไปเดินนำหน้าไปเลย
มาแบกเลยเอาน้ำใส่รถมาม่าแบกเลย
มาแม่งหลักน้ำนะ
อย่าให้ใครตกหล่น
พอเปลี่ยนมาบ่ายท่านติดประชุมก็เลยมอบให้หัวหน้าฝ่ายข่าว
สวยด้วย
นี่สี่ชุดอย่างนี้เด้ มันต้องอย่างนี้
เขาได้รูปนะครับ
แจ้งบาดเจ็บ2 รายเดี๋ยวปฐมพยาบาลในเบื้องต้นพระนคร12 55
จากจอจาน
ลี่ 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 บาสไอ้บาส
เอาให้หลานเข้ามา
น้อย น้อย
ยกเจ้
น้อย
เธอนั่นแหละ
เพราะว่าได้ข่าวว่าชุมชนนี้โดน วาตภัยคือพวก ลมนะฮะแล้วก็เจอฝนเจอพายุต่างๆแล้วทำให้บ้านเรือนเสียหายนะครับ วันนี้ทางมูลที่ร่วมกตัญญูโดยท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเราจะไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งใดๆทั้งสิ้น เรามาในหน่วยงานขององค์กรของเรานะครับเป็นมูลที่ ให้ทุกคนทราบว่าไม่มีนะ ไม่มีพรรคการเมืองไหนนะครับ ที่เรา ให้มาหรือว่าอะไรไม่มีนะครับ เป็นร่วมกตัญญูโดยตรง ตรงนี้ 30 ครัวเรือนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรับ นี่1,000 บาทนะต่างหากนะไม่เกี่ยว
แอร์มียาด้วยแอร์มียา เดี๋ยวยาเดี๋ยว
เดินเลยฮะดำหน้าเลยครับดำหน้าเลย
พี่ช่วยไป
ไหวไหมครับ โอเค
นำเลยครับไปทางไหนครับ
น้ำครับป้า เอาได้แล้วเอา ไหวไหม
ไหวพี่หมดให้เด็กน้อง
มีถุงเลขถุง
เลยครับไม่ต้องรอครับไหนไม่ไหวแล้วรับช่วย
เป็นหลานครับเป็นหลาน
เดินตามมาเลย ใครเข้ามาอย่าให้ใครเข้ามานะ อย่ามั่วอย่ามั่ว
นี่ด้วยใช่ไหม
ด้วยครับ
ระวังจะเลือดระวังจะร้อน